สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮมในทำเลพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีกันค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าไอวี่ทาวน์ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลกุดโง้ง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ โครงการอยู่ติดกับถนนเส้นสุขประยูรนะคะทำให้เข้าออกสะดวกสบายค่ะ และยังอยู่ใกล้กับนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียว อยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัสค่ะ วัดกุดโง้ง เทศบาลตำบลกุดโง้งค่ะ และยังอยู่ใกล้ค่ะกับแหล่งอุตสาหกรรมอย่างนิคมอุตสาหกรรมอมตะค่ะ อยู่ใกล้กับพนัสนิคมชลบุรีเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ภายในโครงการออกแบบมาให้ร่มรื่นน่าอยู่นะคะ เงียบสงบค่ะ เหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยมากๆเลย และภายในบริเวณโครงการค่ะ เขาก็มีพื้นที่ส่วนกลางและสนามเด็กเล่นค่ะ มีรปภ.ดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้าน สำหรับภายในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน คุณผู้ชมตามยิ้มมาดูเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ดทับสองสองศูนย์ ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ นั่นและบริเวณด้านหน้ามีโต๊ะรับแขกนะคะ สามารถที่จะนั่งเล่นด้านหน้าได้ค่ะ มีขนาดพื้นที่ สิบเก้าจุดห้า ตารางวาค่ะ หลังจากที่เดินเข้ามานะคะ จากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ จะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะ สามารถที่จะใช้เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ กับมุมรับแขกหรือว่ามุมพักผ่อนกับห้องนั่งเล่นได้ค่ะ วางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลย พร้อมกับโต๊ะกลาง อีกหนึ่งฝั่งค่ะ ก็สามารถวางเป็นชั้นวางทีวี หรือว่าจะวางคู่นะคะ กับตู้วางของก็ได้ค่ะ ลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านค่ะ บริเวณนี้นะคะ มีพื้นที่กว้างๆ สามารถใช้เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ วางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ และยังมีพื้นที่เหลือค่ะ สามารถทำเป็นมุมสำหรับห้องทำงานได้ด้วยค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เป็นพื้นที่ต่อเติม พื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับการ built-in นะคะ เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วน และซิงค์ล้างจานค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องครัวไทยได้แบบสบายๆเลยค่ะ และยังสามารถค่ะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ เดี๋ยวตามยิ้มขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลย ค่ะและห้องแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างๆเลยค่ะ วางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยนะคะ และความพิเศษของห้องนี้นะคะ เขาก็มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ เปิดรับลมชมวิวด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วย และห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็ยังมีห้องน้ำนะคะในตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้สามารถเข้าออกได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ กับบริเวณด้านในของตัวห้องเอง และบริเวณด้านนอกค่ะ มีการกั้นนะคะ โซนอาบน้ำกับพื้นที่แห้ง และก็โซนเปียกค่ะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ สองห้องนอนนี้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกในบ้านก็ได้ หรือนะคะสามารถที่จะใช้หนึ่งห้องค่ะ เป็นสำหรับห้องพัก ห้องทำงาน หรือจะเลือกใช้เป็นห้อง Walk-in Closet ก็ได้เช่นกันค่ะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมบรรยากาศดีๆ ด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ
การเดินทางมายังโครงการไอวี่ทาวน์พนัสนิคม ชลบุรี เริ่มต้นจากสี่แยกพนัสนิคม ขับไปตามถนนสุขประยูร สามหนึ่งห้า ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ซอยบ้านเนินหลักหนึ่ง ขับต่อไป สามสิบเอ็ด เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีก สิบหก เมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านในโครงการไอวี่ทาวน์หลังนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะเข้ามาได้ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ และเรายังมีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามและแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ